สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภัยพัฒน์จินดารัตน์พัฒนาการอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ดิฉันขอนำเสนอในส่วนของโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพนม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โครงการสตรีพนม ปันความรัก มอบความสุข สู่ผู้สูงวัยและครัวเรือนเปราะบาง Phanom Women's Empowerment Project ค่ะสำหรับในโครงการนี้นะคะ การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในส่วนของอำเภอพนม ทั้งภาคราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาชนก็จะมีส่วนสำคัญที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จ โดยเฉพาะองค์กรหลักคือกลุ่มองค์กรสตรี องค์กรแกนหลักในการขับเคลื่อนกิจกรรมทำให้เกิดการมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะส่วนแนวคิดนะคะที่เรานำมาใช้ก็คือการระดมทุนการจัดหางบประมาณก่อเกิดกิจกรรมในเชิงสร้างสรรค์ของสตรีอาสาพัฒนาในพื้นที่ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล แต่ละตำบลก็จะไปคิดโครงการของตัวเองขึ้นมา เพื่อจัดหาทุน แล้วก็จัดหากิจกรรมในการช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบางหรือผู้สูงอายุ โดยกำหนดเป้าหมายในการดำเนินการอยู่ที่ตำบลละ ยี่สิบถึงสามสิบ ครัวเรือน ซึ่งครัวเรือนดังกล่าวนะคะ เราก็พิจารณาคัดเลือกจากครัวเรือนตกเกณฑ์ ข้อมูลจปท.ครัวเรือนเปราะบางตาม ที พี แมป แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีครัวเรือนที่ตกหล่นเพื่อเป็นเป้าในการให้การช่วยเหลือค่ะ โครงการนี้เราดำเนินการในสี่ขั้นตอนหลักๆ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะมีในเรื่องของการวางแผนและระดมพลัง เครือข่ายของสตรีอำเภอพนมทั้งหมดนะคะ มาประชุมเพื่อสร้างการรับรู้กันก่อน หลังจากนั้นก็จะมีในเรื่องของการกำหนดเป้าหมายของครัวเรือนที่จะนำมาช่วยเหลือค่ะ ขั้นที่สองก็คือเรื่องของการสร้างกิจกรรมเชิงปฏิบัติการ โดยกำหนดทั้งหมด หก กิจกรรมในลักษณะของการเปิดแหล่งท่องเที่ยวมหัศจรรย์ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างรอยยิ้มสู่ครัวเรือนเปราะบาง ตำบลพังการนะคะ เราจะจัดกิจกรรมสร้างสุขสู่ครัวเรือนเปราะบางสตรีตำบลต้นยวนจะมีกิจกรรมปันรัก ปันสุข ปันผ้าสู่ครัวเรือนเปราะบาง ต่อมาค่ะ สตรีภูเถื่อนแบ่งปันรอยยิ้ม สร้างสุขสู่ผู้สูงอายุ แล้วก็สตรีตำบลคลองชะอุ่นจะเป็นในเรื่องของการสร้างอาชีพทางเลือกให้กับครัวเรือนเปราะบางในพื้นที่ และตำบลสุดท้ายนะคะ ของเราก็คือตำบลพนมค่ะ สตรีพนมไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขั้นที่สามของเราจะสร้างเครือข่ายความร่วมมือระยะยาว การจัดหาทุนเป็นกองทุนของสตรีอาสาพัฒนาในพื้นที่ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะคือขั้นที่สี่เราจะมีการติดตามและประเมินผลเป็นระยะระยะค่ะ หลักทฤษฎีในการจัดทำโครงการนะคะเราใช้ทฤษฎีการสร้างแรงจูงใจของอับราฮัม มัสโล บอกว่าแนวคิดพื้นฐานเนี่ยเราต้องมีในเรื่องของความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ การเติมเต็มศักยภาพของตัวเองในการที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมา ก็จะทำให้ครัวเรือนดังกล่าวเนี่ยพ้นขีดความยากจนได้ค่ะดังคำกล่าวที่ว่าผีเสื้อกระพือปีกเรื่องเล็กๆในบางโอกาสก็อาจจะมีผลในการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
สำหรับโครงการสร้างสรรค์ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพนมในพื้นที่ตำบลคลองศกนะคะ เกิดขึ้นจากแนวคิดริเริ่มของ ประธานสตรีตำบลคลองศกที่มีแนวคิดที่จะขับเคลื่อนชุมชนตามหลัก ห้า จี ปรับเปลี่ยนดีชีวีมีสุขนะคะ รวมถึงเรามีแนวคิดที่จะแบ่งปันความห่วงใยนะคะ ส่งต่อความห่วงใยไปถึงครัวเรือนเปราะบางในพื้นที่ ประกอบกับบริบทพื้นที่ของตำบลคลองศก มีศักยภาพในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ จึงได้เกิดเป็นแนวคิดชูอัตลักษณ์ท้องถิ่น ซอฟต์พาวเวอร์ ขับเคลื่อนในการสร้างรายได้ สร้างเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงในพื้นที่ตำบลคลองศกค่ะ
สำหรับครัวเรือนเปราะบางในพื้นที่ต้นยวนและตำบลพังการนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุและผู้พิการนะคะ ซึ่งครัวเรือนดังกล่าวเนี่ยค่ะจะมีรายได้น้อยนะคะ ซึ่งจะมีความเสี่ยงสูง ดังนั้นเพื่อที่จะลดช่องว่างนี้นะคะ ก็เลยเกิดเป็นโครงการรวมพลังสตรีปันสุขเติมรักสู่ครัวเรือนเปราะบางนะคะ โดยใช้คณะกรรมการพัฒนาสตรีของพื้นที่ทั้งสองตำบลนะคะ เป็นแกนนำหลักนะคะในการขับเคลื่อนโครงการค่ะ โดยโครงการแรกนะคะจะชื่อโครงการว่าสตรีพังการสร้างสุขสู่ครัวเรือนเปราะบางนะคะ จะรับบริจาคสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ ในส่วนของโครงการที่สองนะคะ เป็นโครงการปันรักปันสุขปันผ้าสู่ครัวเรือนเปราะบางนะคะ โดยคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลต้นยวนเสื้อผ้านะคะ ที่เหลือใช้สามารถนำมาบริจาคแก่คณะกรรมการพัฒนาสตรีนะคะ จากนั้นบริจาคครัวเรือนเปราะบางอีกส่วนเนี่ยจะนำไปจำหน่ายเพื่อหารายได้นะคะ ซื้อสิ่งของจำเป็นตามความต้องการของครัวเรือนเปราะบางอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นการสร้างโอกาสและความมั่นคงให้กับครัวเรือนอย่างแท้จริงนะคะ โดยมุ่งให้ครัวเรือนที่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
เพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติและกรมการพัฒนาชุมชนในการขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชนในชุมชนค่ะ พลังของหัวใจที่ไม่ลังเลในการให้ เพราะเชื่อว่าความรักและความเมตตาจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ มาสร้างโลกที่น่าอยู่ โลกแห่งการแบ่งปันกับเรานะคะ